ถือว่าบรรยากาศครับขอบคุณหลานชายเด้อทั้ง เฉลิมชัยบัวผาดี หลานชายทางบ้านพูนละ บ้านนั่นก็คันพระลาน
โดย
เอ้ย กดไลค์กดแชร์ให้เราแน่
เดี๋ยวเดี๋ยวลงพายเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็
ออกมาแล้วจ้า
มาแล้วเว้ย
มาแล้วเว้ย
เอาละเว้ยขยับสายตามาดูครับน้ำใจกระเซ็นเห็ดกุ้งหอยปูปลาครับไผ่หลบไผ่ลีชิงหนีนั่งต้นถึงดึงจะไปใส่เต็มที่นั่งต้นถึงดึงจะไปใส่เต็มแรงชิงถ้วยพระราชสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีร่องน้ำที่หนึ่งเรือขวัญตระกูลนาวาจากบ้านน้ำโพจังหวัดมุกดาหารอาคันทุกกะผู้มาเยือนเสือไร้ตายากกับเจ้าแม่มังกรทหารแขวงสาละวันจากสปปลาวสภาการค้าหอปปลาวเอาละไว้ว่ารองน้ำที่สามหนุ่มสาละวันราชาสมบัติขายอุปกรณ์เครื่องกีฬาสาละวันบึงกันสบากรกับรองน้ำที่สี่หอนพระโตจากปากแสงเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานไม่ยอมลาบาสอกให้จังหวะสามกระชากผายดังต้องถึงดึงกันไปใส่เต็มที่แล้วก็สี่ปีต่อมา
เอาละเว้ยสี่ปีต่อมามามันเหลือเกินสู้กันต่อไปเอาละเว้ยรองน้ำที่หนึ่งมีนามว่าขวัญตะคุณนามาจากมุกดาหารยังนำอยู่สู้กันเข้ามาร่องน้ำที่สองไล่เบียดไล่บดไล่เบียดไล่เสียนาทีเจ้าแม่มังกรทหารแขวงสาละวันจากทางน้ำนั้นร่องน้ำที่สามเอาละเว้ยหนุ่มสาละวันสาละวันเตี้ยลงเพราะว่าคู่กี้สูสีรักกันแล้วก็กอดคอกันมาแล้วเจ้า
เอาละเว้ยมาละเว้ยมาละมาในเมื่อว่ารองน้ำที่หนึ่งกับรองน้ำที่สองรู้สึกว่าเรือจะเบียดกันนิดหนึ่งเอาละเว้ยเอาละเว้ยคนตระกูลนาวาจากมุกดาหารเปิดภายสายคออีกทีหนึ่งไล่บดไล่เบียดไล่เสียดไล่สีไล่บี้ขึ้นมาเอาละเว้ยว่ารองน้ำที่สองกับรองน้ำที่สามมันรู้สึกว่าจะหลุดออกไปนิดๆหน่อยๆคนตระกูลนาวาจากคณะบ้านดับผลจังหวัดมุกดาหารอาคารทุกกะผู้มาเยือนคนตระกูลนาวากำลังจะแชมป์ตระกูลนาวาจะเข้าตระกูลนาวา
จะเข้า
ตระกูลนาวา
จะเข้า
แล้วก็
รวดเข้า
เส้น
ชัย
เสียงเพลงเรือมาเลยครับ